โอ้ดิ้นดิ้น ไปไหนแล้วหนูอะ เสร็จเดินมามันดิ้นครับเก็บไม่หมด ดักลืมที่ครับ มาอีกแล้วหนึ่งครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับผมอ๊อฟคนหากินครับสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม วันนี้พามาดักหนูครับ เขายังไม่เกี่ยวครับผม เริ่มจากคลิปที่แล้วข้าวเหลืองนะครับ หมายนี้ดักประมาณ 7-8 ครั้งนะครับ เขายังไม่เกี่ยวก็เลยดักครับมันไม่มีหมายให้ดักแล้วครับแถวบ้านผมอะ เลยต้องซ้ำหมายเรื่อยๆครับผมจะดักให้ดูครับ วันนี้ มาแก้แค้นครับ หนูตำบ่วงตำอะไร จะลองเอาเหยื่อลำอ่อนเป็นผง มาวางกับ โมดิฟายผมนะครับแล้วก็เป็นบ่วงดีดนะครับ ไม่ใช่บ่วงธรรมดาแล้วเป็นบ่วงดีด จะลองดูนะครับว่าจะได้ผลหรือเปล่า รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของนานี้แล้วล่ะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่า จะเป็นยังไงจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะดักให้ดูครับผมไป นี่ครับ รูที่มันทำใหม่ๆวันนั้นที่ผมบอก ผมกลับมาแก้แค้นมันครับทุกทางครับ แบบนี้ถ้ากินกลับก็รอดยากแล้วครับผม เจอบ่วงดีดเข้าไปด้วยเป็นไงอะ แม่ เนี่ยเต็มทางครับ ถ้ามานี่ก็ไม่รอดครับรอชมรอชม นี่ฮะรูหนู รูที่พลาดไปที่แล้ว เดี๋ยวผมจะใช้เป็นเหยื่ออ่อย เหยื่อลำอ่อนไม่ผสมอะไรทั้งนั้น กองครับ กองไว้เยอะๆหน่อยแค่นี้พอแล้วก็เป็นกับหลักโมดิฟาย ที่ผมทำมานะครับ นี่ฮะ ง้างนะครับผม ไม่ได้ใช้นานแข็งโป๊ะเลย เวลาจับกับดักจับอย่างนี้นะครับผม อย่างนี้ครับจับอย่างนี้ครับจับกับดัก เวลามันลั่นอ่ะมันจะไม่โดนมือเราครับเนี่ย ปุ๊ติดมือครับ อยู่นี่ไม่โดนแน่นอน ถ้าเกิดไปจับแบบกุกกล้ากลัวๆครับ มือแตก นี่ฮะ เห็นไหม เอาใหม่ จับแบบนี้ ใส่ก่อน ใส่ไหลให้ได้ก่อนแล้วค่อยจับแบบนั้นครับ อันตรายเหมือนกันนะ นี่ฮะแล้วก็วางฮะ อยู่กลางนี้ครับ โอเคครับผม นี่ครับ ได้ลักษณะแบบนี้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจะดักบ่วงตรงนี้ มันเป็นทางออกไปเดี๋ยวจะดักบ่วงครับผม ครับรูนี้จบไปเรียบร้อยบ่วงครับผม เป็นบ่วง ดีดครับ แบบธรรมดาทั่วไปแหละครับผมใครๆก็ทำได้ครับ นี่ครับเป็นบ่วงดีดยังวงกับดักแบบนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวรอดูตอนยามดีกว่าครับเดี๋ยวเวลามันจะยาวครับผม ไปครับ ได้เวลายามหนูแล้วครับ มาดูซิว่าหนูออกยัง กับดักจะทำงานหรือเปล่า วันนี้เอากับวงเดือนมา แล้วก็กับบ่วงดีดมามาดูซิว่า จะทำงานหรือเปล่า ไปลุ้นพร้อมกันครับผม มา จะทำงานหรือเปล่า ดักแค่เนี้ย ขนาดเดียวเนี่ยนะครับ ใกล้ๆสั้นๆ หลังแรก คิดไว้แล้วว่าต้องมีแมงอะไรมากิน หนูไม่ได้กินหรอกครับ แมงกินหมด รูนี้ ไม่ออกครับ หนูยังไม่ออกครับผม คืนนี้สงสัยจะแห้ว เฮ้ยตกใจหมด คิดแล้วว่าแมงต้องมากินครับผมนะ โอ้ยหนูยังไม่วิ่งเลยครับผม บ่วงอะไรยังอยู่เหมือนเดิมอยู่เลยครับ นี่ก็2 ทุ่มแล้วนะ นะฮะ โอ้โหดิ้นดิ้น ไปไหนแล้วหนูอะ โอ้ดิ้น คิดว่ามันยังไม่ออก มันออกแล้ว เจอบ่วงอีดีด ขึ้นมา เจอบ่วงอีดีดดีดดองดองนี่ ดึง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  ดึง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 แต้มแรกหมานหมานหมานครับ แต้มแรกมาแล้ว บ้า เจอบ่วงอีดีดเข้าไปรู้เรื่องแล้วครับผม เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนครับ ไปต่อครับผมเหลืออีกนิดนึง เพราะว่าดักได้แค่นิดเดียว ดูสิครับนี่ หนูไม่กินกลับ หรือยังไม่ออกก็ไม่รู้ แต่ก็ยังไม่ชนบ่วงด้วยครับน่าจะยังไม่ออกแล้วครับ ดักไปตรงไหนวะ โอ้ยยังอยู่เหมือนเดิมครับผม โอ้ย นี่หน้ารูก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับยังไม่ทำงาน เหมือนเดิมทุกอย่าง หนูก็เหมือนเดิมครับหนูนะ โอเคครับ เดี๋ยวสรุปผลงานเลยแล้วกัน ได้แค่ตัวเดียวนี่นะครับผม นี่ครับอย่างน้อยก็ไม่เหี่ยวครับผม ยังพอได้ ค่าน้ำมันรถนะครับ ไป เดี๋ยวรอลุ้นพรุ่งนี้เช้าต่อครับผม คืนนี้หนูยังไม่ออกดีครับ รอลุ้นพรุ่งนี้เช้าต่อครับผมไป ครับเช้าแล้วครับผม บรรยากาศเช้าๆ แถวบ้านผมครับ นี่ก็6 โมงกว่าแล้วครับยังไม่แจ้งดีเลยครับ บรรยากาศหนาวหนาว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่ากับดักจะทำงานหรือเปล่าหนูจะออกหรือเปล่า เมื่อคืน หนูไม่ค่อยวิ่งเลยครับ ไม่ชนเลย แต่ได้มาตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับลุ้นพร้อมๆกัน ว่า จะได้หรือเปล่า หลังแรกหลังแรกโอ้มืดครับ โอ้ยไม่ทำงานครับผม คิดไปแล้วหนูบ้านผมไม่กินเหยื่อนะครับ นี่ก็ไม่ทำงานครับผม อ้าวบ่วงดีดบ่วงดีดนู่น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  ดงดงเลยอันนั้นไง มาแล้วหนึ่งครับ รูนี้ครับบอกแล้วดักทุกทางไม่รอดแน่นอน ที่รีวิวไว้ครับผม โอ้มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว แม่เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนครับ แต้มแรกก็มาแล้วครับ ไม่กินครับหนูไม่กินกลับครับ ลุ้นอีกครับ นี่ครับ หนูไม่กินกลับจริงๆครับบ้านผมครับ ใครให้ลองผมลองหมดครับ บ่วงก็ไม่ชนครับ นี่ฮะ บอกแล้วว่าไม่กินกลับ หนูสายนี้ไม่วิ่งครับผมไม่มีอาการครับ มีอีกสักตัวเปล่า นี่เห็นไหมครับ นี่เมื่อคืนได้ไปตรงนี้ครับไม่ออกแล้ว เหมือนจะหนูจะหมดหรือยังไงครับ โอ้ข้างหน้ามีดิ้นครับข้างหน้ามีดิ้น โอ้ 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 นี่ โอ้ ดิ้นต่อๆเลย ดิ้นต่อๆเลยตรงนี้ก็ดิ้นครับ หน้ารูที่รีวิวไว้อีกแล้ว เห็นไหมครับกับดักไม่กิน กล้องไม่โฟกัสครับผม จะเอ๋ เดี๋ยวขออภัยครับแป๊บนึงครับ นี่ครับบอกแล้ว กับดักหนูบ้านผมมันไม่กิน มันเจอบ่วงกระโดดกระดีดเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนหมานครับ เช้านี้3แต้ม โอ้ เจอบ่วงกระโดดกระโดด ตัวนี้ไปพันหนึ่ง นี่2แต้ม3แต้มครับเดี๋ยวไปเอาตัวนู้นเลย มา ใครให้ลองผมลองให้ดูหมดครับ มีคนคอมเมนต์บอก วงเดือนวงเดือนเอาข้าวอ่อยครับ ผมบอกแล้วหนูบ้านผมมันไม่กินเหยื่อ ต้องพลิกแพลงกันมั่งครับ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะกัดอย่างวงกันหรือเปล่าวะ ยึบ นี่หมานครับเช้านี้ เจอกับ นี่ครับบ่วงดีด ไม่มีชนครับติดอย่างเดียว รุ่นนี้ แต่รุ่นนั้นมันเป็นบ่วงขี้เกียจครับ รูดใส่รูดใส่ บ้า หมานครับ นี่ครับไม่ได้เรื่องครับหนูบ้านผม ไม่ได้ผลหรอกครับ <laughs> เช้านี้ครับ3แต้มสวยๆสวยๆครับผม โอเคครับเดี๋ยว เก็บกับดักเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับผม ผมขอเก็บกับดักก่อนครับ นี่ครับต่อครับต่อยังไม่สรุปครับ ผมกำลังเก็บกับดักอยู่นี่ครับกำลังเสร็จเดินมามันดิ้นครับเก็บไม่หมด ดักลืมที่ครับ มาอีกแล้วหนึ่งครับ โอ้โหเช้านี้เป็นสีโคตรหมาน ป้า นี่กำลังเก็บกับดักอยู่ครับ เดินมาดิ้นพูดพลาดพูดพลาดเราก็ลืมว่าดักตรงไหน โอ้หมานครับวันเนี้ย ดีนะเอาบ่วงดีดมาครับ ไป โอ้ โอเคครับผม สรุปผลงานครับ วันนี้หมานอีกแล้ว หมานอีกแล้ว จะบอกให้โคตรหมานเลย เจอกับบ่วงอีดีด ชื่อบ่วงอีดีดนะครับ เช้านี้จัดไป 4 ตัวครับผม เมื่อคืนได้ตัวหนึ่งครับ กับบ่วงเหมือนกัน นี่ครับ เมื่อคืน นี่ครับ เจอกับบ่วงอีดีดครับผม บ่วงก็ประมาณ 15 อันครับ ผมทำเล่นๆมา 20 อัน ไอ้พวกปลวกมันกินไปหมดแล้วครับ ไม่ได้ใช้ นี่ครับ ไม่ได้ใช้เลยครับ เพิ่งเอาออกมาใช้ ลองคิดเปลี่ยนแผนดูครับ อันนี้มันเป็นลวดเบอร์ 10 ครับ ผมทำลวดเบอร์ 10 โอเคครับ เช้านี้ 5 แต้มครับผม หมานหมานครับ กับเหล็กไม่กินครับ อย่าไปหวังครับกับเหล็ก หนูบ้านผมมันไม่กินกับครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่ ผลงานบ่วงดีด บ่วงอีดีด ดงดงดง นี่ เป็นพวงครับ เป็นพวง บะ โอเคครับ